ดาวแล้วลุงเอ้ยลุงเอาของแบ่ง อืมผิดของลุง
ตรงนี้ตรงลุงตรงลุงตรงลุง เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ
ไหนลุงลุง
เออ อ่าวิ่งเร็วเกิน คน
ลุงคะของแบ่งอยู่ข้างบนนะ
แม่นบอกแม่นบอกโอเค
ระวังระวัง ตรงมันไม่ไฟมีตัว
เข้ามาแล้วโหดูคนดิจะที่หนึ่งแล้ว ข้างล่างมีคนข้างล่างคนยิงมั่วๆเดี๋ยวโดนเอง
ว้าว
ไปยิงอะไรวะ ไปยิง โดนตรงไหนวะ
Good job.
ยิงโดนตรงไหนอะ เบอร์สามระวังนะเบอร์สาม ไปคาตูแล้วไปคาตูแล้ว คนขับมอเตอร์ไซค์ไปคาตูแล้ว ลุงสู้ๆนะครับขอบคุณครับ มีคนขับมอเตอร์ไซค์ไปคาตู คาตูลิติว่า ลุงเห็นอยู่แวบๆลุงเห็นอยู่แวบ เห็นอยู่แวบ คาตูลิติว่าขับมอเตอร์ไซค์ อยู่ใต้สะพานหรือเปล่า <coughs> นี่ไง คาตูลิติว่ามันอยู่ไหนวะ สัตว์
ได้
อยู่ไหนวะ เล่นขาเหรอเล่นขาเหรอ ระวังนะล้มไม่หนึ่งล้มไม่หนึ่งไม่รู้มันมันดึงเปล่าระวังบนเขาบนเขาข้างหน้ามีบนเขาข้างหน้ามี
ลุงลุงระวังระวังมีตัวมีตัวเล่นไฟช่วยผมด้วยครับ
ไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมมันสับอย่างนี้ล่ะ
ช่วยผมด้วยครับผมด้วย
ไอ้วอเขียวไอ้วอเขียวหน้าเฮ้ย เพื่อนโดนอะไรอ่ะ
ลุงครับช่วยผมด้วยครับ อยากครับ
มันมีอีกคนมันมีอีกคน
ฆ่าใครเลย
โหจูไม่ทันแล้ว จูไม่ได้จูไม่ได้จูไม่ได้
นี่ ปวดครับ
โอ้ชุบได้สองคนชุบได้สองคนชุบได้สองคน
มีเอ้ย ตายตายลุงครับผมตัวจีนใครก็ได้
อยากเล่นด้วยครับอยากเล่น ทำไมตอนเช้าสายตาดีจังวะ มองเห็นศัตรูแต่ไกล แล้วมันชุบเหรอ
ไหนแล้ววะ
เฮ้ยอะไรของลุงวะ สวยมีมีตัวมีตัว
ไอ้ตัว ท้ายแล้ว เหลือแต่หัว
โดนทุกตัว เฮ้ยใครยิงอะไรวะ ไหนวะ ลุงไม่ได้รัดนะ เฮ้ยไอวอลม่วงป่ะไอวอลม่วงป่ะ ไอวอลม่วงป่ะเฮ้ย ไอเชี่ยใครยิงลุง ชุบลุงหน่อยเร็วโหไอวอลม่วง <coughs> ไอวอลม่วงไอวอลม่วงไอวอลม่วง
เราเราเรารอดักดีกว่า
เฮ้ยซ้ายมือมีซ้ายมือมีว่ะ ทำไมสับช้า
เออได้คิวสักทีคิวเดียวก็
เอ้าข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใจ
สวยสวยสวย เฮ้ยโอเค ไปก่อน สวย